มันก็โอเคทุกคนเลยนะคะเสด็จพ่อ คนนี้ก็น่ากิน คนนี้ก็น่ากิน เหมารวมได้เลยไหมคะ มัดมาเลย
ไม่ได้ลูก เดี๋ยวเจ้าจะเจ็บ
ไม่ได้ น้องต้องการเหมารวมไหมคะเสด็จพ่อ
เดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองหาว่าเจ้านั้นเป็นกาลกินีบ้านเมือง
ก็แล้วแต่สิคะ น้องชอบ
ฟังพ่อบ้างลูก เอาล่ะ เจ้าเชิญเลือกเลย เพราะพ่อหาได้แค่นี้แหละ
ถ้างั้นน้องก็จะเลือกแล้วนะเพคะเสด็จพ่อ โอ้ น้องได้ที่นอนเจ้าค่ะ
น้อยอีรจนา กูหาให้มึงดีๆ มึงไม่เลือก มึงชอบอะไรดำๆแบบนี้เหรอ
อ้าวก็ชอบของดำแหม บอกว่าให้เหมารวมมาเลย ก็บอกว่าไม่ได้
มันไม่ได้
ได้
กูกูเปลี่ยนให้มึงเหมารวมได้ แต่มึงห้ามเลือกไอ้นี่
เลือก